สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาฟังพอดแคสต์วันนี้นะครับ หัวข้อที่อยากเล่าก็คือ การสื่อสารเพื่อความเข้าใจและการทำงานร่วมกันนั่นเองครับ เวลาที่เราทำงานกับคนอื่น หรือคุยกับเพื่อนและครอบครัว ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆ มักไม่ใช่เพราะใครไม่เก่ง หรือไม่ขยัน แต่เกิดจากสื่อสารไม่ชัดเจน ทำให้เข้าใจผิดและเกิดความขัดแย้งนั่นเองครับ การสื่อสารสำคัญมาก เพราะเหมือนสะพานเชื่อมเราเข้าหาคนอื่น ถ้าพูดไม่ชัด คนฟังก็เข้าใจผิด ถ้าฟังไม่ดี เราอาจพลาดเรื่องสำคัญไปก็ได้นะครับ ถ้าตอบไม่เหมาะสม บรรยากาศก็จะตึงเครียดขึ้นมานั่นเองครับ แต่ถ้าเราสื่อสารดี งานก็ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น ผมมีสามทักษะการสื่อสารที่ควรมี มาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ หนึ่ง พูดให้ชัด ใช้คำง่ายๆ ตรงประเด็น ระบุเวลาและรายละเอียดให้ชัดเจน เช่น แทนที่จะบอกว่าเดี๋ยวส่งให้ พูดว่าจะส่งภายในบ่ายสามวันนี้ แบบนี้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ลดความสับสนนั่นเองครับ เวลานำเสนอความคิดหรือไอเดีย ก็ควรเรียงลำดับให้ชัดเจน เช่น บอกปัญหาไปหาสาเหตุ และก็ไปหาวิธีแก้ จะช่วยให้คนฟังเข้าใจง่ายนั่นเองครับ สอง ฟังให้เข้าใจ ตั้งใจฟังไม่ขัดจังหวะ พยายามสะท้อนสิ่งที่เราเข้าใจ เช่น คุณหมายถึงว่า ใช่ไหม วิธีนี้ช่วยยืนยันว่าเราเข้าใจตรงกัน และทำให้คนพูดรู้สึกว่าได้รับการฟังจริงๆครับ การฟังไม่ใช่แค่รอฟัง จบแล้วตอบ แต่เป็นการเข้าใจความรู้สึกและความคิดของอีกฝ่ายด้วย สาม ตอบอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่การเถียง แต่คือการหาทางออกที่ดีร่วมกัน ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า คุณผิด งานเลยไม่เสร็จ พูดว่า งั้นเรามาตกลงวันส่งใหม่และบันทึกไว้กันพลาดดีกว่าไหมครับ การตอบอย่างสร้างสรรค์ ช่วยลดความตึงเครียด ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมครับ ตัวอย่างสถานการณ์ครับ ลองนึกภาพทีมงานมีงานชิ้นหนึ่ง บางคนคิดว่ากำหนดส่งคือวันศุกร์ ส่วนบางคนคิดว่ากำหนดส่งคือวันจันทร์หรือวันอังคาร ผลก็คืองานไม่เสร็จตามที่ควร แล้วเริ่มมีการโทษกันนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าใช้สามทักษะนี้ เริ่มจากฟังกันก่อนว่าเข้าใจกันต่างกันตรงไหน ต่อด้วยพูดชัดว่าวันส่งจริงคือวันไหน แล้วก็ตอบอย่างสร้างสรรค์ว่าตกลงแนวทางใหม่ และบันทึกไว้แบบไหนดีกว่าครับ นอกจากงานจะช่วยให้ลดความเครียดของทีมด้วย เพราะทุกคนรู้ว่าไม่โดนโทษแบบไม่ยุติธรรม นอกจากนี้การสื่อสารดียังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวนั่นเองครับ เพื่อนร่วมใจงาน จะรู้สึกไว้ใจกับเรา งานจะเดินได้เร็วขึ้น เพราะไม่ต้องอธิบายซ้ำ แม้ในชีวิตประจำวัน กับครอบครัวหรือเพื่อน ก็ลดความเข้าใจผิดและทะเลาะกันนั่นเองครับ สรุป สรุปง่ายๆ การสื่อสารที่ดีมีสามเรื่องหลัก หนึ่ง พูดให้ชัด ใช้คำง่ายๆ ตรงประเด็น สอง ฟังให้เข้าใจ ตั้งใจฟัง สะท้อนความเข้าใจ สาม ตอบอย่างสร้างสรรค์ แก้ปัญหาร่วมกัน ไม่เถียงกัน ถ้าเราฝึกใช้สามเครื่องนี้ ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือชีวิตประจำวัน ความเข้าใจผิดจะน้อยลง การทำงานร่วมกันก็ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดีกว่าเดิม นอกจากการทำงานและความสัมพันธ์ในทีม การสื่อสารที่ดียังช่วยให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นด้วยนะครับ ลองคิดง่ายๆ เวลาคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ถ้าเราพูดไม่ชัด หรือฟังไม่ดี บางทีเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเราพูดชัด ฟังตั้งใจ และตอบอย่างสร้างสรรค์ เรื่องต่างๆก็จบเร็วขึ้น เช่น การวางแผนไปเที่ยวกับเพื่อน ถ้าไม่สื่อสารดี ก็อาจไปเจอกันผิดเวลา หรือคนไม่พอใจ แต่ถ้าพูดขึ้นว่า เจอกัน สิบโมงตรง หน้าคาเฟ่ ฟังกันชัดเจน ก็จะราบรื่นนั่นเองครับ อีกอย่าง การสื่อสารดีช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างขึ้น คนรอบตัวเราจะกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น ลดความเครียดและความขัดแย้งต่อกัน ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมและเคารพกัน และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แค่ฝึกสามทักษะที่เราคุยไปเมื่อกี้ หนึ่ง พูดให้ชัด สอง ฟังให้เข้าใจ สาม ตอบอย่างสร้างสรรค์นั่นเองครับ แค่นี้เราก็สามารถทำให้ชีวิตทั้งชีวิตทั้งงาน และชีวิตส่วนตัวราบรื่นขึ้น ลดความเข้าใจผิด และทำให้ทุกคนรู้สึกดีไปพร้อมกันนั่นเองครับ ผมมีคำคมตอนท้ายมาฝากครับ พูดมากไปก็โดนหาว่าเรื่องเยอะ พูดน้อยไปก็โดนหาว่าไม่สน สุดท้ายก็พยักหน้าเอาให้มันผ่านๆไปนั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังพอดแคสต์จนจบนะครับ หวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้ลองนำไปใช้จริง และเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ